ตรงนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนถามผมเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่า สวัสดีครับ ผมครูแบงค์นะครับครูพิเศษสอน Forex เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้ Ichimoku หรือระบบเทรดเมฆเงินเมฆทองที่ผมใช้เทรดฉบับย่อว่าผมมีวิธีการดูอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดโปรแกรม MT4 ขึ้นมานะครับเปิดโปรแกรม MT4 ขึ้นมานะครับ Ichimoku หน้าตามันจะเป็นแบบนี้สำหรับมือใหม่อาจจะดูงงๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละขั้นตอนเนาะจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ อย่างแรกลบ indicator ออกไปก่อน อ่า ลบ indicator ออกไปก่อนนะครับ มาเพิ่ม indicator ใหม่กันนะครับ ก็คือมาคลิกที่ตรงนี้ indicator list นะครับ ตรงนี้กดคลิกไปหนึ่งที่ แล้วเลือกตรง trend นะครับ Ichimoku เป็น indicator ที่บ่งบอกถึงแนวโน้ม ให้มาคลิกตรงนี้เลยครับ Ichimoku เนาะ กดไปหนึ่งที่ ปั๊บ อ่ะ อันนี้คือค่าที่ผมตั้งค่าไว้ก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ reset แล้วก็ตั้งค่าไปพร้อมกันเลยเนาะ กด reset ก่อน อ่า reset ทั้งหมดนะครับ อย่างแรกปิดตรงนี้ก่อนนะ อธิบายทีละตัวเนาะ อย่างแรกเรามาดูกันที่สองตัวล่างนะครับ up คุโมะกับ down คุโมะนะครับ ตัวเมฆ ซึ่งแน่นอนครับระบบของผมนะครับ เมฆขาขึ้นผมให้เป็นเมฆทอง เมฆขาลงผมให้เป็นเมฆเงินนะครับ sell เป็นเงิน buy เป็นทองนะครับ นี่ขนาดหนาที่สุดเลย ปั๊บนะฮะ ปั๊บนะครับ แล้วก็กดโอเค อ่าเราก็จะได้ตัวเมฆ Ichimoku มาแบบนี้นะครับ วิธีการดูอย่างแรกนะครับ ง่ายๆเลยก็คือถ้าราคาอยู่เหนือเมฆนะครับ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยกด buy อย่างเดียว ไม่รู้เรื่องอะไรกด buy อย่างเดียวเห็นราคาอยู่เหนือเมฆนะครับ ถ้าราคาอยู่ใต้เมฆแน่นอนครับ ไม่รู้เรื่องอะไรกด sell อย่างเดียวนะครับ sell เป็นเงิน buy เป็นทองนะ ถ้าราคาอยู่ในเมฆแสดงว่ามัน sideway เราก็จะไม่เทรดเพราะว่า Ichimoku จุดอ่อนของมันก็คือมันไม่สามารถที่จะเทรดได้ในช่วงที่ตลาด sideway เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถกรองตลาด sideway ได้มากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่เราจะชนะก็จะมีมากขึ้นเท่านั้น โอเค อย่างทรงนี้ราคาอยู่เหนือเมฆเรามอง buy กราฟปัจจุบันอยู่เหนือเมฆเรามอง buy เนาะต่อมาครับผมคลิกที่ตรงนี้นะฮะ ปั๊บกด property ไปหนึ่งทีเมฆเงินเมฆทองเรียบร้อยแล้วต่อมาครับสองตัวบนนะครับเทนกันเซนกับคิจุนเซนนะครับตัวบนสุดผมจะเป็นเส้นสีแดงนะครับเทนกันเซนนะคิจุนเซนผมจะให้เป็นเส้นสีน้ำเงิน blue ขนาดเบอร์สองจะได้มองชัดๆนะครับกดไปแล้วก็กดโอเคปั๊บนะฮะเส้นแดงกับเส้นน้ำเงินนะครับก็คือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นั่นเองวิธีดูง่ายๆก็คือเราจะรอให้เส้นแดงกับเส้นน้ำเงินนี้เนี่ยโผล่ออกมาจากเมฆนะครับถ้ามันยังอยู่ในเมฆอยู่แสดงว่าตลาด sideway เราก็จะไม่เทรดเนาะแต่ถ้ามันโผล่ออกมาจากเมฆแล้วแสดงว่าแนวโน้มมันกำลังจะเกิด โดยวิธีการดูก็คือให้ดูที่เส้นสีแดง ถ้าเส้นสีแดง cross ตัดเส้นสีน้ำเงินขึ้น หมายความว่าในระยะสั้นนั้นเป็นแนวโน้มขาขึ้น ส่วนถ้าเส้นสีแดงตัดเส้นสีน้ำเงินลง แสดงว่าในระยะสั้นนั้นเป็นแนวโน้มขาลงนั่นเอง อย่างกราฟนี้แดงตัดขึ้นเป็นแนวโน้มขาขึ้น แล้วก็อยู่เหนือเมฆด้วย เพราะฉะนั้นก็มอง buy ด้วยเช่นกันนะคู่นี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ต่อมาเนาะอ่ายังเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ คลิกที่ตรงขอบขอบเมฆนะครับ แล้วก็มาตรง Ichimoku Property กดไป เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ผมเรียกว่าตัว Chikou Span นะ ผมจะให้เป็นเส้นสีดำ เส้นสีดำปั๊บขนาดบางสุดเลยอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการตั้งค่าผมสอนไว้ในช่อง YouTube ของผมแล้วนะครับ สามารถติดตามได้เลย หรือว่าระบบเทรดเมฆเงินเมฆทองของผมเนี่ย ผมก็สอนไว้ใน YouTube ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆเนาะ ต่อมาครับ Chikou Span เรียบร้อยสีดำกดมาเลยนะครับผม Red Blue Black Gold Silver กดไปนะครับ ก็จะได้เส้นสีดำนี้ขึ้นมานะครับ วิธีการดูง่ายๆก็คือ ถ้าจะเทรด buy Chikou Span ต้องอยู่เหนือเมฆเพราะ Chikou Span คือตัว confirm การเกิดเทรนด์ว่าเทรนด์นั้นจะเกิดจริงหรือเปล่านะครับจะ buy Chikou Span ต้องอยู่เหนือเมฆจะ sell Chikou Span ต้องอยู่ใต้เมฆถ้า Chikou Span อยู่ในเมฆแบบนี้ไม่เทรดอย่างกราฟปัจจุบันนี้นะครับราคาปัจจุบันนั้นอยู่เหนือเมฆและ Chikou Span ก็โผล่พ้นเมฆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมอง buy เหนือเมฆเน้น buy นะครับแดงน้ำเงินโผล่มามอง buy นะครับแดงตัดขึ้นนะครับแดงตัดน้ำเงินขึ้นก็มอง buy Chikou Span โผล่มา confirm ฝั่งขา buy เพราะฉะนั้นคู่นี้ยังไงก็ต้องมอง buy อ่าแต่ทีนี้ตามระบบของผมเนี่ยเพียงแค่ time frame เดียวเนี่ยไม่เพียงพอต่อการที่จะกรองตลาด sideway นะเพราะว่าอันนี้ผมเทรดที่ time frame เอช หนึ่ง ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะดูที่ time frame อื่นด้วยคือ time frame เอช สี่ อ่าไปดูกันนะครับ time frame เอช สี่ ต้องสอดคล้องไปกับ time frame เอช หนึ่ง ถึงจะเป็นการ confirm trend ที่แท้จริงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อย่างกราฟนี้อ่ะกราฟปัจจุบันนี้นะครับ เอช สี่ เนี่ยสอดคล้องไปกับ time frame เอช หนึ่ง ก็คืออยู่เหนือเมฆเหมือนกัน เอช สี่ อยู่เหนือเมฆ เอช หนึ่ง ก็อยู่เหนือเมฆทุกอย่าง confirm ขา buy ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเป็นอะไรไม่ได้นอกจากการเข้าออเดอร์ buy ตรงนี้นะสวยเลยนะครับเบรกแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถยืนได้ด้วยเพราะฉะนั้นคู่นี้ follow buy จุด stop loss นะครับอย่าลืมต้องตั้งจุด stop loss ทุกครั้งนะครับจุด stop loss อยู่ตรงไหนนะครับแน่นอนครับจุด stop loss อยู่เหนือเมฆหรือใต้เมฆนะครับอย่างกรณีนี้เป็น order buy ก็ต้องอยู่ใต้เมฆเนาะถ้าเป็น order sell ก็ต้องอยู่เหนือเมฆนะครับเว้นระยะห่างจากเมฆไว้สัก สิบถึงยี่สิบ จุด ระหว่างที่เราคุยกันในกราฟก็ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับก่อนหน้านี้ยังลงมาอยู่เลยเดี๋ยวเรามาวัดจุด stop loss กันเล็กน้อยนะครับสมมติว่าเราเข้าออเดอร์ตรงนี้ stop loss เราอยู่นี่ก็ประมาณสัก เจ็ดร้อย แปดร้อย จุดโดยประมาณนะครับไม่ได้เยอะอะไรมากนะเพราะฉะนั้นก็มาออกออเดอร์กันเลยครับก่อนที่กราฟมันจะไปไกลกว่านี้เนาะมาเลยครับผม new order ปั๊บจัดไปเบาๆก็พอนะ follow buy กดไปนะครับ ปั๊บกดเข้าออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็คลิกค้างที่ออเดอร์ของเราลากจุด stop loss มาไว้ตามแผนของเราที่ตรงนี้ อ่ามาดูกันนะครับมาดูกัน ที่ตรงนี้ กรณีที่ผิดทางนะครับผมจะเสียเงินเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดศูนย์เจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับที่ระยะ pip เนี่ยเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด จุดนะครับเป็นความเสี่ยงที่ผมยอมรับได้นะครับก็ประมาณร้อยเหรียญนะครับชิวๆนะฮะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับตอนนี้ผมมีพอร์ตอยู่ประมาณพันเหรียญนะครับหนึ่งร้อยเหรียญก็ถือว่ามัน สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับถือว่า โอเคอยู่นะครับไม่ได้เยอะอะไรมากมายเนาะที่เหลือก็ปล่อยให้มัน run trend อ่า เอช หนึ่ง สอดคล้องกับ เอช สี่ สอดคล้อง breakout แนวรับแนวต้านเรียบร้อยแล้ว ตีจุด stop loss เรียบร้อยแล้วที่เหลือก็ถือเฉยๆ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับผมจะมารายงานสถานการณ์นะครับคู่ จี บี พี เจ พี วาย ที่เราเข้าออเดอร์ตามระบบเทรด Ichimoku ของผมเนี่ยหรือตัวเมฆเงินเมฆทองเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรก็คอยติดตามกันในวันพรุ่งนี้ครับผม รายงานสถานการณ์นะครับคู่ จี บี พี เจ พี วาย ที่เราเข้าออเดอร์ไปเมื่อวานตามระบบเทรด Ichimoku นะครับตอนนี้ราคามาถูกทางนะฮะตอนนี้บวกไปแล้วกว่ากี่จุดเอ่ยเข้าออเดอร์ไปวันตรงนี้บวกไปแล้วที่หกร้อยจุดโดยประมาณนะครับตอนนี้ทำกำไรไปได้อยู่ที่เจ็ดสิบห้าเหรียญไปดูที่ตรงกราฟกันบ้างครับจากกราฟทรงก็มีแนวโน้มที่อยากจะขึ้นต่อใน Time Frame เอช หนึ่ง ส่วน Time Frame เอช สี่ ก็เพิ่งที่จะ break out ได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ายังขึ้นต่อไปอีกนะฮะเพราะฉะนั้นทรงนี้ผมจะยังไม่ออกนะครับปล่อยให้มัน run trend ต่อไปกลับมาที่ เอช หนึ่ง เล็กน้อยนะครับจากวันนี้ทรงตรงนี้นะครับมาเจาะลึกตรงนี้กันนิดนึงนะฮะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนถามผมเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยที่เราเข้าออเดอร์กันไปที่บริเวณตรงนี้ครับนี่ นะตรงปะเส้นปะสีเขียวใช่ไหมครับแล้วผลปรากฏว่าราคาเนี่ย มันย่อนะครับมันย่อลงมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่ว่ามาอยู่ที่แนวรับตรงนี้แล้วปรากฏว่าเอ๊ะเส้นแดงเนี่ยมันตัดเส้นน้ำเงินลงนะจากที่ผมบอกว่าเส้นสีแดงตัดขึ้นเป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่ผลปรากฏว่าเฮ้ยในระยะนี้เส้นแดงมันดันตัดเส้นน้ำเงินลงตรงนี้มันก็เป็นตัวบอกบอกว่าราคามันจะย่อนั่นเองวิธีการดูของผมก็คือถ้าตราบใดก็แล้วแต่นะครับ ราคายังอยู่เหนือเมฆอยู่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับปล่อยให้มัน run trend ต่อไปนะครับเส้นสีแดงนี้เป็นเส้นค่าเฉลี่ยที่ค่อนข้างสั้นเพราะฉะนั้นมีโอกาสอยู่แล้วที่มันจะตัดขึ้นตัดลงตัดขึ้นตัดลงอาจจะเป็นเพียงแค่การพักตัวหรือย่อของเทรนแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องตกใจนะการที่เส้นแดงมันจะตัดน้ำเงินลงมาแบบนี้นะครับนี่เป็นคำถามที่ผมพบบ่อยเนาะตราบใดที่มันยังอยู่เหนือเมฆอยู่ปล่อยให้มัน run ต่อไปอ่าดูจากทรงนี้ผมคิดว่ายัง run trend ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับแต่ผมจะ shift จุด stop loss ขึ้นมาที่บริเวณนี้เพื่อลดความเสี่ยงลงนะอ่ามาดูกันกรณีที่ผมผิดทางนะครับผมก็จะเสียเงินลดลงนะฮะเหลือที่ เจ็ดสิบห้าจุดเก้าหก เหรียญนะครับที่ระยะติดลบห้าร้อยหกสิบหก จุดนะครับความเสี่ยงก็ลดลงมาเนาะทรงนี้ผมมองว่ายัง run trend ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับอยากให้ราคาไปอีกสักพักหนึ่งนะครับผมถึงจะนำจุด Stop Loss มาดักปิดไว้ที่หน้าออเดอร์นะครับในระยะนี้ก็ต้องดูฟอร์มกราฟก่อนว่าเป็นอย่างไรเนาะก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์พอดีก็น่าจะได้ปิดออเดอร์ภายในวันพรุ่งนี้แล้วแหละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากราฟเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรและผมจะ run trend ติดหรือไม่ก็คอยติดตามกันในวันพรุ่งนี้ครับผม โอเค รายงานสถานการณ์นะครับ คู่ จี บี พี เจ พี วาย ที่เราเข้าออเดอร์กันไปนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับที่ ยี่สิบเก้า นะครับ คู่ จี เจ ที่เราเข้าออเดอร์ไปนะฮะ ตอนนี้ก็ run trend ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งกำไรตอนนี้นะฮะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เหรียญนะครับ โดยประมาณเนาะอ่ะอย่างทรงนี้เนี่ยผมจะเรียกว่า run trend ติดนะครับ run trend ติดของผมหมายความว่าราคาเนี่ยเข้ามาถูกทางนะฮะ ผมก็จะทำการนำจุด stop loss ตรงนี้เนี่ยมาดักปิดไว้ที่หน้าออเดอร์แบบนี้ อ่า แบบนี้เนี่ยจะทำให้ความเสี่ยงของผมเนี่ยเท่ากับศูนย์เลยนะครับ ผมไม่มีทางขาดทุนอีกต่อไปแล้ว แบบนี้ผมจะเรียกว่า run trend ติดนะอ่ามาดูกันนะครับ ตรงนี้ กรณีที่ผมผิดทางเนี่ยผมจะได้เงิน สิบเอ็ดจุดสี่เก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับที่ระยะ แปดสิบหก จุดเนาะอ่าแบบเนี้ยถึงแม้ว่าราคาเนี่ยมันจะตกลงมาโดนที่ เอส แอล ของผม ผมก็ยังกำไรอยู่นะอ่าแบบนี้เรียกว่า run trend ติดก็จะปล่อยให้ราคา run ไปเรื่อยๆเลยเนาะแต่อย่างกรณีนี้เนี่ยผมมองว่ากราฟเนี่ยมันมีแนวโน้มที่อาจจะจบเทรนแล้วก็ได้อ่ะผมก็จะทำการ ที พี หรือว่า Take Profit ที่จุดนี้ได้เลยนะครับ โดยวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วเนาะอ่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ว่าเวลาสามทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ ผมก็จะทำการปิดออเดอร์เลยเนาะ แต่ว่าตามจริงแล้วเนี่ยในการเทรด Ichimoku ของผมเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องปิดออเดอร์ทั้งหมดนะครับ อย่างตอนนี้ผมเข้าไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ หลอตอ่ะเราสามารถที่จะแบ่งปิดออเดอร์ก็ได้นะครับ โดยการดับเบิลคลิกไปที่ตรงนี้นะอ่ะเนี่ยตรง price เนี่ยครับราคา ดับเบิลคลิกไป มันจะมีตรงนี้นะครับคำว่า volume เนี่ยนะถ้าเรากด close เลยเนี่ยเราก็จะทำการปิดออเดอร์ทั้งหมด ผมก็จะได้เงินที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าเหรียญนี้นะฮะแต่ว่าเราสามารถแบ่งปิดออเดอร์ได้ ซึ่งนะครับในกรณีนี้ผมจะถือข้ามอาทิตย์เป็นตัวอย่างให้กับทุกๆคนดูนะครับว่าเราสามารถถือข้ามอาทิตย์ได้โดยที่มันไม่มีอะไรเนาะเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะครับ แต่ว่าผมจะแบ่งปิดออเดอร์ไปสัก ศูนย์จุดหนึ่งสาม หลอตนะครับให้มันเหลืออีกสัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตเนี่ยเอาไว้ดูวันจันทร์ว่าราคามันจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ตามจริงแล้วเราก็สามารถปิดทั้งหมดได้เลยเนาะแต่ในกรณีนี้ผมจะแสดงให้เป็นตัวอย่างนะครับโอเคก็กด close ได้เลยครับตรงนี้นะ ศูนย์จุดหนึ่งสาม หลอตกด close ได้เลย อ่าผมปิดออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากหลอตตรงนี้เมื่อกี้จาก ศูนย์จุดหนึ่งสี่ หลอตเนี่ยเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตเท่านั้นเองนะอ่ากำไรตรงนี้ก็ลดลงนะครับ เหลือเป็น สิบเอ็ด เหรียญนะครับ ไปดูประวัติกัน ประวัติการเทรดของผมนะครับ ตอนนี้ผมทำกำไรไปได้แล้วเนี่ยชัวร์ๆเลยนะ ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสี่สาม เหรียญ อันนี้เข้ากระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังเหลือหลอตอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยในการ run trend ต่อไปนะครับ ซึ่งผมจะถือออเดอร์ข้ามอาทิตย์ให้เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนะครับผม เพราะว่าระบบเทรดของผมเนี่ยเราสามารถที่จะถือข้ามอาทิตย์ได้เนาะ อย่างทรงนี้ผมคิดว่าราคาเนี่ยก็น่าจะย่อในระยะสั้นนะครับ เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยเรามาดูกัน เดี๋ยวผมสามารถ shift stop loss ตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ ผมคาดว่าผมจะวางจุด stop loss ไว้ที่ตรงนี้ อ่ามาดูกันนะครับตรงนี้โอเคกรณีที่ผมผิดทางนะครับผมก็จะได้เงินอีกนะจะได้เงินอีก สี่จุดหกห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับที่ระยะจุดเนี่ยสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด จุดนะครับก็ยังกำไรอีกนะครับได้อีก สี่ เหรียญนะฮะกรณีที่ผิดทางนะครับบวกกับเงินอีก หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสี่สาม เหรียญก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับ อาร์ อาร์ มากกว่า หนึ่งต่อหนึ่ง เนาะเพราะว่าในการที่เราเทรดครั้งแรกเนี่ยผมวาง stop loss ไว้ที่ประมาณ ร้อย เหรียญอันนี้ก็ อาร์ อาร์ ก็ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับระยะจุดที่ราคาเคลื่อนที่ไปจากที่เราเข้าได้ตรงนี้ไปถึงนี่ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า จุดนะครับผมอ่ะทรงนี้ยังไงก็ได้กำไรแน่นอนนะครับตามจริงก็ได้กำไรเรียบร้อยแล้วนะครับทรงนี้เนาะจะผิดทางยังไงก็ได้กำไรนะครับสาย run trend ก็จะเป็นแบบนี้เนาะเราไม่จำเป็นต้องปิดออเดอร์ทั้งหมดนะครับแบ่งปิดก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะถือข้ามอาทิตย์ก็ได้นะครับผมแสดงให้เป็นตัวอย่างแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวเรามาดูออเดอร์กันนะครับว่าจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับในกรณีที่เราถือออเดอร์ข้ามอาทิตย์ก็ไว้เจอกันวันจันทร์นะครับผม
สวัสดีวันจันทร์นะครับ ถือออเดอร์ข้ามเสาร์อาทิตย์มาแล้วนะครับ วันนี้วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์จากคู่ จี บี พี เจ พี วาย ที่เราถือออเดอร์ไว้นี่ข้ามอาทิตย์แล้วนะครับ ผลปรากฏว่าเกิด gap ตรงนี้เล็กน้อยนะครับอ่าเวลาถือข้ามอาทิตย์มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเรื่องปกติราคาก็ยังขึ้นไปต่อตอนนี้หักลงมาแล้วก็อาจจะเป็นการจบเทรนจริงๆ แล้วก็ได้นะครับกับคู่ จี บี พี เจ พี วาย ที่เรา run trend ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับคู่นี้ถือนานเลยทีเดียวเนาะตอนนี้กำไรอยู่ที่ สิบจุดเก้าศูนย์ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ สุดที่เลยผมก็จะปิดกำไรตั้งแต่ตอนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ปิดได้เลยอ่าปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูกำไรขาดทุนกันอ่าตอนนี้นะฮะจากออเดอร์ที่เราเข้าไปตั้งแต่เมื่อวานเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ และทำการปิดออเดอร์ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม หลอตนะครับ ได้กำไรมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดแปดสาม เหรียญนะครับ แล้วก็อีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมื่อกี้นะครับทำกำไรไปอีก สิบจุดเก้าเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ รวมกันเป็นเงินเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดสามศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ กับการ run trend คู่ จี บี พี เจ พี วาย เนาะก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ กับ Ichimoku หรือผมเรียกว่าระบบเทรดเมฆเงินเมฆทอง ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ผมสอนตั้งแต่วิธีการวิเคราะห์กราฟ การเข้าออเดอร์การปิดแบ่งทำกำไร การ run trend ติด การถือข้ามอาทิตย์ ย่อยย่อไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ช่องครูแบงค์สอนเทรดนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมครูแบงค์นะครับครูพิเศษสอน Forex สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ